ยินดีต้อนรับสู่ New Car Review ช่องของเราที่นำเสนอรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุด พร้อมข้อมูลที่เข้าใจง่ายความเห็นตรงไปตรงมาและรายละเอียดที่ช่วยให้ผู้ชมตัดสินใจได้ง่ายขึ้น สำหรับคนรักรถและผู้ที่กำลังมองหารถคันใหม่ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบเจ็ด Deepal S ศูนย์ เจ็ด รถ SUV พลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่สะท้อนถึงอนาคตของยานยนต์ไฟฟ้า ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะที่ล้ำสมัย สองพันยี่สิบเจ็ด Deepal S ศูนย์ เจ็ด มาพร้อมแนวคิดการออกแบบที่ทันสมัยและโฉบเฉี่ยว รูปลักษณ์ภายนอกดูหรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน เส้นสายของตัวรถถูกออกแบบให้ลื่นไหล ช่วยลดแรงต้านอากาศและเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ ไฟหน้าเลดดีไซน์คมชัดช่วยเพิ่มความโดดเด่นในยามค่ำคืน ด้านหน้ารถมีเอกลักษณ์ด้วยกระบังหน้าทรงปิดที่แสดงถึงความเป็นรถไฟฟ้าอย่างชัดเจน มือจับประตูแบบซ่อนและล้ออัลลอยดีไซน์สวยช่วยเสริมภาพลักษณ์ความล้ำสมัยให้กับรถรุ่นนี้ เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Deepal S ศูนย์ เจ็ด ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งและหรูหราการออกแบบเน้นความเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี หน้าจอกลางขนาดใหญ่เป็นศูนย์กลางในการควบคุมระบบต่างๆของรถไม่ว่าจะเป็นระบบความบันเทิงการตั้งค่ารถหรือระบบนำทางวัสดุที่ใช้ภายในมีคุณภาพสูงให้สัมผัสนุ่มสบายเบาะนั่งถูกออกแบบมาเพื่อรองรับสรีระของผู้ขับขี่และผู้โดยสารได้ดี เหมาะสำหรับการเดินทางไกลรวมถึงมีไฟสร้างบรรยากาศภายในที่ช่วยเพิ่มความผ่อนคลายระหว่างการขับขี่ ในด้านเทคโนโลยี สองพันยี่สิบเจ็ด Deepal S ศูนย์ เจ็ด จัดเต็มด้วยระบบอัจฉริยะที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบ Infotainment รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย การสั่งงานด้วยเสียงและระบบนำทางที่อัปเดตข้อมูลแบบเรียลไทม์ หน้าจอแสดงผลดิจิทัลสำหรับผู้ขับขี่ให้ข้อมูลสำคัญอย่างชัดเจน เช่นความเร็วระยะทางที่เหลือของแบตเตอรี่และสถานะการขับขี่ช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น สมรรถนะของ Deepal S ศูนย์ เจ็ด ถือเป็นจุดเด่นสำคัญด้วยระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าที่ให้การตอบสนองรวดเร็ว อัตราเร่งนุ่มนวลและเงียบเหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางบนทางหลวง รุ่นปี สองพันยี่สิบเจ็ด คาดว่าจะมีให้เลือกหลายรูปแบบทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้าและขับเคลื่อนสี่ล้อ เพื่อให้เหมาะกับความต้องการของผู้ใช้งานแต่ละกลุ่ม การวางแบตเตอรี่ไว้ต่ำช่วยเพิ่มความมั่นคงในการเข้าโค้งและทำให้การทรงตัวของรถดีขึ้น เรื่องระยะทางการขับขี่ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง Deepal S ศูนย์ เจ็ด ทำได้อย่างน่าประทับใจแบตเตอรี่ถูกพัฒนาให้รองรับการใช้งานระยะไกล เหมาะสำหรับการเดินทางในชีวิตประจำวันและทริปไกลในวันหยุด ระบบชาร์จเร็วช่วยลดเวลาการรอคอย สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ในเวลาสั้นเมื่อใช้สถานีชาร์จที่รองรับ รวมถึงสามารถชาร์จที่บ้านได้อย่างสะดวก เพิ่มความคล่องตัวให้กับเจ้าของรถไฟฟ้า ด้านความปลอดภัย Deepal S ศูนย์ เจ็ด มาพร้อมระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบช่วยจอดรถเทคโนโลยีเหล่านี้ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ และเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ในทุกสภาพการเดินทาง โครงสร้างตัวถังแข็งแรงพร้อมถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้โดยสาร ความอเนกประสงค์ก็เป็นอีกจุดที่ Deepal S ศูนย์ เจ็ด ทำได้ดีห้องโดยสารมีพื้นที่กว้างขวางสำหรับผู้โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เบาะหลังสามารถพับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ เหมาะสำหรับครอบครัวหรือผู้ที่ต้องการใช้รถในการเดินทางหลากหลายรูปแบบ ช่องเก็บของภายในรถถูกออกแบบมาอย่างชาญฉลาด ช่วยให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกมากยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบเจ็ด Deepal S ศูนย์ เจ็ด เป็นรถ SUV ไฟฟ้าที่ผสมผสานดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีอัจฉริยะสมรรถนะที่ตอบสนองได้ดีและความปลอดภัยที่ครบครันเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถไฟฟ้าที่ให้ทั้งความคุ้มค่า ความสบายและภาพลักษณ์ที่ทันสมัยถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาดรถยนต์ไฟฟ้ายุคใหม่ หากคุณชอบรีวิวนี้และอยากติดตามรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆแบบละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดสมัครสมาชิกช่อง New Car Review พร้อมเปิดการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราในครั้งต่อไป